เออ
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 เออ เออ เป็นที่อะไร ว่าป้อมไม่บักเอาละ
อุ้ย โคตรตรงอะ อะไรพี่ไม่ได้บักเลย โอ้ลงด็อกส์อีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกอีกแล้ว
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ย น่าคบจังเลยเพื่อนแบบเนี้ย
เออ เออ กิตตี้ป๊อป
โอ้มอเห็น
เออ
ล่มบักบอกว่าวะ
เออ
พี่เป็นอะไรของพี่
ไม่รู้มัน ก็แม่งเออแน่เลย
เออ เอ้ย
เฮ้ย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 ใครวะเนี่ยเฮ้ยมึงอย่ามาลงตรงกูดิสัตว์เออเลยไปเลยไปไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใช้ปืนก่อน
ไอ้เหี้ยเต็มเลย
เออผมไม่รู้นะว่าไอ้ปุ่มกระโดดนี่มันกระโดดข้ามกำแพงไม่ได้เอ๊ะหรือได้ปะ
สองตัวเลย สองตัวเลย
ตรงไหน
ตรงไอ้วันอะ
จะยิงกระป๋อมอีกแล้วเหรอ
เออ
จะยิงมึงไอ้สัตว์
มันอยู่ตรงกระป๋อมอะ
รอมันยิงกระป๋อมดิพี่ จะได้เห็นตำแหน่งมันไง โอ้ยอัจฉริยะ มันไม่พ้น
เฮ้ยมันยิงเราไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เรียบร้อยกูไม่ไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้แย่แล้ว run away from me โอ้ว้าว
เฮ้ย
นี่เป็นไงมาม โด
บอทนี่หว่าไอ้เหี้ย
ปิดชีพเลยวะ
บอท
ทำเป็นตกใจ ไอ้สองตัวนี้มันลงแล้วมันวิ่งไปไหนวะ
หาสโมกเลย สิ้นใจตายแล้วมั้งผมว่า
Attack the mark.
เฮ้ยข้างหลังมีคนยิง145เอ้ย345 M16 อยู่ตรง ถ้ำ พี่วันมีเรือนะ
วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
เออ
พี่เป็นอะไรของพี่วะ
แปลกๆ ไม่ค่อยสมองค์ประกอบสักเท่าไหร่เรียกตรง
เฮ้ยมีคนวิ่งมา
โคตรเมย์
น็อก
วิ่งมาไงวะเฮีย
แรกเหรอ
เฮีย ลากผมลากผมลาก
กูโดนล้อมกูโดนล้อม
อ๋อ
มีอีกมีอีก
อยากโดนล้อม
ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย ตัวนี้ทำอะไรวะ มันยืนมองพี่อยู่
มายืนทำใจอะ
หมดหมด หมดหมดแล้ว มีอีกมีอีก
อยากโดนล้อม โอ้ยยันโดนพี่วันแม่งเก็บหมดเลยวะ
สองตัวเอง
มากู พองพ่องตายอ่ะไอ้เหี้ยคำรามจังเลย กับกูอีก เดี๋ยวกูปีนขึ้นไปเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห
<laughs> อะไรป่ะ
เปล่า
เอ้ยทำไมมันเดินมาไวจังวะ มึงอย่ากระโดดนะเหยียบกูเลยนะ
ต้องชา นั่นไง
เฮ้ย airdrop มีคน
อีตัวชาลีตะกี้ไง
พี่ยิงแบบในเวลา Mission Impossible
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยยัดแม่
เหี้ยอะไรวะ จอกูสั่นเลยไอ้สัตว์
เออจอผมสั่นเลย บักนี่ยิงกระป้อมล่ะ
บักฮู้ขี่ เฮ้ยเฮียกูยิงไปแล้วอยู่ตรงหอคอยเลย ชุดพรางอ่ะ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่พี่มัน
ไม่อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างด้านล่างล่างหอคอย
ไม่ข้างบนอยู่ข้างล่าง วิ่งรอละยิงสิ ไอเวนนี่
ไอสัตว์ยิงคนไทย คิดซี่เป็นไงล่ะ
มุมนี้ครบได้ปะครบได้ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งพี่วันผมต้องไปด้วยพี่เพราะถ้าพี่โดนยิงแล้วอ่ะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมโผล่ไม่ได้
วันยิงวันเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักยิงเลย
ไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะ
ถอยได้พี่ถอยได้ผมโพสได้
ชิบหายละ วัน
เข้าไปเข้าไป
น็อกหนึ่ง
เฮียแม่งมีเยอะเมื่อกี้ มอกอีกลูกหนึ่งบอมตรงนี้
ไม่มีว่ะ
ชุบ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 เลย
ตรงนั้นแหละพี่
ชุบเลยชุบเลย
รูนนี่ว่ะพี่ผมเล่นบอลลูนเดี๋ยวดูคนแน่ ไปก่อนไปก่อนดู
ไหนวะเฮีย
เจ็บ
แม่งเอ้
เจ็บโคตรหนักเลย
ย
ไม่ตายได้ไงวะเจ็บโคตรหนักอ่ะ ป้ามาขึ้นบอลลูนไปดิ
ได้พี่ ไอ้เชี่ยมีคนอยู่
ในบอลลูนเหรอ
หวัดดีจ้านายจ๋า ใช่เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเอาคิวก่อน อ่ะ
ระเบิดระเบิด
หย่อนลงไป
<laughs> ไอ้สัส เอ้า
อ้าวไม่โดน
<laughs> ไอ้เหี้ย หย่อนแม่นๆดิป้อม
เฮ้ยได้เลยเว้ย
อันนี้ข้างในเหรอ
ข้างใน คือไปแล้วจ้าเจอกันบ๊ายบาย
ข้างหน้ากูมี
ฮะ
ข้างหน้ากูมี
ข้างบนใช่ไหม
เอ้าบอลลูนขึ้นไม่ได้พี่ เฮ้ยข้างหน้าผมตายอย่าง ไหวไหมพี่วัน
ยิงไว้มียิงไว้กูปั๊มยาก่อน
อยู่หลังต้นไม้ตัวนี้กู
ผมไม่ช่วยพี่
ดูให้อยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย อยู่หลังต้นไม้อะ
สองตัวสองตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวอ่ะ
เออ
เอาไกลๆอีกตัวหนึ่งไกลๆพี่
แล้วหูฟังกูเป็นเหี้ยอะไรวะทำไมกูได้ยินสองตัววะ
ไกลๆตรงไหน
อีกตัวหนึ่งไกลมากไกลมาก200 255พี่255ไม่ได้เห็นไม่เห็นตัวเห็นเสียงเมื่อกี้ปืนลั่นมาอยู่
ไม่เห็นตัวแต่เห็นเสียงวัดซ่าน
เอ้ยแต่ยินเสียง
<laughs>
ปืนขึ้นอยู่
อยู่กับกูเปล่าวะ
นี่บักป้อมได้วะ ตึงว่ะตัวตึงว่ะบักป้อมเนี่ย
ดูคิวผมก่อนใครเห็นก็ต้องเหลงอ่ะ แม่งสองตัวบอดอีกตัวคน